Masa so, sekarang buku sebelah 20 minit sudah sampai dah di Nantok <tuk> Mek saunoi bahasa siya kata Kalau bahasa Melayu Mek saunoi Mek muda sudah sampai dah boleh lagi kita dah. Alhamdulillah. Oh, ai nak gini, napa? Molek, molek. Nak gini molek. Tak napa gapo Ha, kita bakal masuk sini dalam 3 je. Wah. Tapi kurelah lebih kurang itu molek. Lepas ada tu kita hukum pula gitu. di nak ayo. Nah, nak ayo. Insyaallah. Panatip, Natif, Natif lagi tu mari lah. อยากรู้ไหมครับว่าจังหวัดนครนายกมีอะไรให้เที่ยวบ้างเดี๋ยวในทริปนี้ผมและเพื่อนๆจะมาค้างคืนที่นี่2วันหนึ่งคืนถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับลุยลุยอัสสลามมุฮัยกุมอาวะกิตะเปรเกฮะจิมบูร่ไรจิมบุรีไาจิมบุรีอะไาอะปะลานินเะซิเปบาเกลานินเะซิเปบาเกดิปอมิยาปอตตโต Banten, Banten Namo Ya buke Kamu tuh juga Banten Buke Pancing Banten Lali tengah ada sipe bahaya oh. nak pergi tu apa lagi? Ada Gita Eh? Tu bedok Bila gua lagi? Kostik dah Haa beres Kalau ada masalah lagi kita hubung tingkah lagi Haa? So dia tukar kau ni ลิป <Billie S 2> นี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวที่บวกะสาวน้อยสาวน้อยนะครับทุกคนก็นี่น่าจะเป็นทริปแรกที่มาที่นี่นะครับก่อนหน้านี้ผมก็เคยมาที่จังหวัดนครนายกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาสัมผัสกันเลยครับเฮ้ยเนาะก็แปะลูกก็แปะลูกว้าฮ่าฮ่าฮ่า Masa pulau 55 kita sudah dah di Namto Mesano ya. Ni dia kita sudah dah, kita mari tiga tiket kereta dalam 14 orang. Okay? Oh, oh tak ada lagi. kita apa? mari tengok sewe Pak lumulo-lumulo. Ha. Ha, patu. Okey. Ha, sudah cak sipai kereta pun sudah ngabare, kita kena jalan pula dalam mga tambay lagi nak nagpacho na, may mana may <laughs> mana may ah. sudah panik laning kita sudah sampai dah kita di sipe bage sipe apa sudah no awak-awak may sound ah. sebab kita mari di nam tok sound noy ni nam oke nam kita mari dah kita kita ane hei! ha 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 apa uh, bang <laughs> kita nasi pe sebelum masuk masuk zoho kita pakai nasi di sudah dulu waktu kita masuk okay. okay. okay zoho kita mana ay kayak cewek ay ngaya atau deh kau kong yek mak Oh, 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 Padu kita nak pergi banyak tempat nah, lagi. Sampai kita makan, makan sudah kita tahu. Oh, ah. dah sini dah. Kecik asyok gambar ni. Wah wah muzik muzik. Gua pandang ni. Hey, assalamualaikum. <laughs> ni pujak kayu. <laughs> <laughs> Ada panah ana. Ha. Ni, nong ya, nong ya. Nong <hati> lawan. Ni pujakan lah. Hei malu. Hei pujakan lah. Oh, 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 gitu. Ni nama apa? -apa? Ah, ah, nama. Nama. Asah kat asah kat asah. Ni pujakan kat asah. Oh, kak. eh kak, nama apa? <laughs> <laughs> ni pujakan tahu dia ya, ya, tak ayak ke oh, nama? Kata ayak tadi. Aduh, aneh, aneh. Aneh. Tak agak dah. Amereh. Aduh, amereh. Aduh, amereh. pergi ke lah. มาสิอดกกเกเรยังอะ Let's go ไปกันเลย Let's go เรามาจากกรุงเทพมาถึงปักจินประมาณ177กิโลเพื่อเพื่อมาน้ำตกสาวน้อยน้ำตกที่อยู่ในป่าแล้วก็สวยมาชมกันเลยเจอกจ๊ว่าตอนนี้โคตรเหนื่อยมากทุกคน ยังไม่เด้นน,นอนอ้าวจิบหายต้องข้ามแม่นต้องข้ามน้ำอีกโอ้โหคนเอ้ยโอ้ยดูเราทำไงไ,ไปันเลย let's go ดูวิธีข้ามน้ำตกนะครับทุกคนแต่ตอนนี้ผมกำลังถือน้ำปิ๊กสีดแดงอยู่นะครับทุกคนโอ้โห,โห,โหอันตรายเกินดูไป เหมือนอุปยโยอะไรสักอย่างึ่งนะครับทุกคนต้องข้ามแม่น้ำทุกคนโอ้โหจะบอกว่าน้ำโคตรเย็นเลยทุกคนโอ้โหโคตรเย็นมากเลยทุกคน ว่าว่าถ้าหลุดอันนี้ก็จบเลยทุกคนเพราะว่าน้ำก็แรงอยู่นะครับทุกคนแต่ก็รอดมัน,ม,นมันหินมันมันลื่นทุกคนต้องค่อยๆไปทุกคนโอ้ตอนนี้ก็น่าจะต้องเข้าป่าด้วยทุกคนเหมือนจะไปอะไรเที่ยวอะไรสักอย่างนะครับทุกคนดู โคตรเหนื่อยทุกคนยังไม่ได้ทานข้าวอีกทุกคน <c oughs> โอโ้โหมันมีโคลนด้วยทุกคนเย่เลยทุกคนดูต้องเข้าในป่าทุกคนสุดยอดมากเลยทุกคนทริปนี้ก็น่าจะมันมันอยู่นะครับทุกคนโอโ้โหมถือแบบนี้ดีกว่านะจะได้มันง่ายนะแต่ถ้าถือแบบนั้นโคตรเมื่อยโอโ้โหอ,อ้นจะไปไหนวะเนี่ยงงอยู่นะ ไปแบบเออเข้าป่าอะไรแบบน่ากลัวอยู่นะครับทุกคนมันป่าแล้วไม่รู้มหรือว่ามันมีสิ่งแปล,ปลกประหลาดอะไรบ้างนะครับทุกคนโอ้โเต้วเฮ้ยเต้วเฮ้ยข้าวก็ยังไม่ได้ทานเฮ้ยเดี๋ยวค่อยค่อยเปิดกล้องอีกทีตอนเวลาถึงที่นู่นแล้วกันนะครับคนรเมื่อยทุกคนบาย จะบอกว่าตอนนี้เหมือนขึ้นเขานะครับทุกคนโอ้คุดเหนื่อยทุกคนโอ้ยโอเมก้าดเฮ้ยไปกันต่อเด้อล่ะโยวีตินอบไวแต่อันดีเวซ่าตู้เด้อล่ะ เออเอโอ้โหว้ายว้ายว่าจวาินาทีวิลาเกักเจากจากมาะจากที่ลุกมาถึงนี่ประมาณ400 400เมตรน่าจะได้ตอนนี้เรามาถึงน Aku tu ngah nak. Tak nak. Kalau awak tak nak, aku Sudah siap ada di Nantong. Ini, Saunoi. Bahasa Syarikat. Kalau bahasa Melayu, Macam ini, Saunoi. Mac, Mudo. Mac, Mudo. sudah siap oleh rakyat kita. Pani ha jangan lewat sini. Nampak molek molek molek. Ha begini molek. Nampak gapo itu. Ha kita bakal masuk sini dalam 3 jam. Eh. Tapi kuranglah lebih kurang itu molek. Lepas ada tu kita hukum pula pergi di nak kena ayo. Nah nak kena ayo. Insyaallah. Pak Natif nanti pagi tu mari lah. Oh. <laughs> อันนี้ครับทุกคนจะบอกว่าโอ้โหอาหารแต่ละอย่างก็โคตรแบบเฮ้ยโคตรไม่ถูกเลยทุกคนโอ้โหดูมีปลาร่าด้วยทุกคนบูสูงก็ที่อาเจนาอยู่ลยเด็กเป็นอมาเกดเนี่ยเก่งมากเล็ดูเก่งนี่อ้าวเขา จะบอกว่านะครับทุกคนวิวทุกคนรสวยนะก็แบบสาไงไม่เหมือนสระเว้นน้ำนะครับทุกคนโอ้โหยอดมากทุกคนสดุดละกาใจ<ฮ>นี่คือครั้งแรกในชีวิตที่มาที่นี่นะครับทุกคนโคตรสวยเลยทุกคนว้าวมาเจาะเราทุกคนดูทุกคนดูของโปรดทั้งนั้นเลยแฮ้ยเจ๊บอกเข บอว่าโอ้อาหาราโคตรอร่อยทุกคนก็มีปลาอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนดูโปจีพีเอให้น้อยะน่บอกว่าบรรยากาศโคตรดีทุกคนแล้วก็ข้าวก็อร่อยมีเหมือนอยู่ที่บ้านเกิดตัวเองเลยนะครับทุกคนโคตรอร่อยทุกคนออตอนนี้ก็ขอลังเพราะว่าผมกินกับมืออะไรอย่างนี้นะครับทุกคน โอเคทุกคนก็ขนนับด oh. ้วยังสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดก็สามเลออสิบสามคนคนเองโอเคทุกคนไปกัน รู้ึกว่าแบบน้ำน่าจะลึกอยู่นะเอ้ยแต,ต่ละะเลหน่อยนีว่ามันจะแกล่ามั้ยเหรอหน่อยนี <laughs> ้อุดอเล่า สนุกมากทุกคนจะบอกว่า,วาน้ำก็ใสทุกคนดูมันใสย,ยังไงไม่รู้นะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะกล้าลงเล่น กล้องผมรูกออกเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่ากล้องโกโปรผมมันจะการน้ำยังไงนะครับเพราะว่าถ้าเอาจริงๆก็คือมันต้องสายเคสแย่นะครับทุกคนถึงจะการน้ำทุกคนเขาที่เขาแนะนำให้ผมสายเคสดีกว่าแต่ผมกว่วว่าจะต้องลงว้าย

ดูในกล้องแบบสวยมากทุกคนว้าวมาเชลาเราทุกคน Hoa sông nghe chưa rồi Nghe Jangan, Nghe rồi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  Ahmad, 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 วางวางไงบางฮะวางไงบ้างมาเที่ยวรอบนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างหนาวครับหนาวหนีวเหียวเหียนียเหนยเหนีย <c oughs> นียวเ <c oughs> นีกเนียนียเหนีวเหนียนียวนีา,ากเนีเนียนียวเหนียน,น,นีนียนีคนีนีวนีวนีวนว മാ <muchas> ਗੱਲ

ไปเคยคิดว่าวันน้นต้องอยู่คนเดียววันและคืนโหดร้ายเสือเกินต้องเดินทางเดิมแค่คนเดียวมันเหงาปเปล่าเปลี่ยวหัวใจจนแผบขาดลงอยู่ตรงนี้ก่อนได้ไหม ทุกคนตอนนี้ก็มาเอาเสอ้อสูชิมนะครับเพื่อจีใส่แล้วก็ไปล่องแก่นกันนะครับทุกคนดูนะใคนทำได้เลยเอโทุกคนอโอ้โหมันเลขดีนะน่าจะเออเอ้ยผมสายผิดด้านเฉยเลยทุกคน นะครับท right. ุกคนก็ได้ใส่ชีพแล้วก็หมวกนะครับทุกคนโสดากนคตรแน่นมาทุกคนเมยเ่ดูแต่ละคนกำลังใส่โอ้โหเบสนซอมาเบนอเตเม่าไปกันต่ต ผมไม่จะเจอยูทูบเบอร์นะครับเห็นเขาถ่ายคลิปกับกล้องอะไระคล้ายๆมันไม่ใช่กล้องโปรเจคเตอร์ไม่รเขาเรียกว่าดีเจดีเจอะไรทุกอย่างนะครับทุอการเขาคือนะครับทุกคนผมก็ไม่ได้จะไปทักเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำช่องชื่ออะไรนะครับผมก็ยังยังไม่ยัไม่ได้ตามเขาด้วยนะครับทุกคนโอเค

Wah, Wah, tak ada Wah, Wah. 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 Wah.

đó là cái ổ ổ ổ cái chỗ

Nak cewa bong ni nak mana wala aku. Tak ada dekat tepi kau no. kena kau sa bo. musai. Musa. Kau wei jumpa Musa ni. Nak atak pala sikit. Ai, tengah dekat Teka, teka. Ase, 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 oh ase. Musai, Musa. Hei, Musa ja. Tak apa-apa lah. Masih, masih, Kita jumpa musai. Nak jual Masih. Tak boleh pun 来，嘿、hey, 来。